สำหรับวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าต้อนรับสีผมใหม่นั่นเองนะคะทุกคน เย่ก็เป็นเฉดที่แบบว่าสว่างสะใจน้องชานมมากจริงๆนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าสีเนี้ยทำให้แบบหน้า bright ขึ้นมากๆจริงทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแต่งไปแล้วก็เมาไปด้วยแล้วกันนะคะ ก็นี้มีการลงสกินแคร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้ใช้ cushion ของ Etude Double Lasting Cushion ในสีเบจ ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะทุกคน คือเรื่องเกิดจากว่าเราอยากเปลี่ยนสีผม เพราะว่าอันเดิมอะที่เป็นโทนแดงคือโคนมันดำมากไม่ไหวแล้วใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนสีผมนะคะทุกคน ซึ่งเราก็เลยลง story ใน ไอ จี ไปให้ทุกคนช่วยโหวตกันว่าสีไหนดี ตอนแรกก็มีเป็นสีออกแบบน้ำตาลทองทองกับสีน้ำตาลแดงนะ คนโหวตน้ำตาลแดงเข้ามาเยอะมากนะคะ พอถึงวันทำจริงอะตอนแรกก็โอเคคิดไว้แล้วว่าอ่ะน้ำตาลแดงก็น้ำตาลแดง ทีนี้พอวันจริงเกิดแบบเปลี่ยนใจนะคะ เปิดบทใหม่อยากได้แบบโทนชานมอะไรแบบนี้แบบเป็นชานมนี้กับน้ำตาลแดงนะคะ แล้วคนโหวตให้ทำสีสว่างเยอะมากทุกคนก็คือโทนชานมนั่นเองนะคะ ก็วันที่ไปทำก็เลยอาตัดสินใจเลยทำสีชานมนะ น่าจะได้แบบผ่องๆสว่างๆ แล้วก็ตอนที่เราไปเรียน personal color อะพี่กุยนะคะ ที่เราไปเรียนด้วยอะเขาก็เป็นคนแนะนำเราเองว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบแต่งหน้าไม่ได้จัดมากใน everydaylook อะไรเงี้ย สีผมที่เป็นโทนสว่างอะจะเหมาะกับเรามากกว่านะ เพราะผมสีสว่างอะมันจะทำให้สีเมคอัพดูเด่นขึ้นนั่นเองเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราผมสีเข้มแล้วเราแบบแต่งตาอ่อนๆอะไรเงี้ยมันก็แทบดูไม่ออกว่าแต่งหน้านึกออกปะเลยแบบโอเคงั้นก็ไหนๆจะสว่างแล้วก็ไปให้สุดเลยนะคะ สรุปพอถึงร้านปุ๊บก็คือบอกช่างเลยว่าอยากได้สีประมาณนี้เป็นสีออกชานมชานม ซึ่งช่างก็แนะนำให้เราแบบฟอกสีผม เพราะว่าสีเดิมมันมีความเบจติดส้มๆแดงๆนะคะ ถ้าเกิดลงสีเลยมันอาจจะไม่ได้สีที่เราต้องการนั่นเอง ก็เลยโอเค ฟอกไปเลยจ้า ตอนแรกกลัวมาก กลัวแบบจะแสบหัวไหมอะไรไหมสรุปก็คือไม่รู้สึกว่าฟอกเลยทุกคน หรือว่าศีรษะของเรามันแข็งแรงมากพอแล้วก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราแบบไม่ได้ฟอกสีผมมาประมาณแบบห้าปีขึ้นได้นะคะ ก็เลยแบบเฮ้ย happy อะแล้วก็เป็นการฟอกผมที่ผมไม่เสียเลย เออ นั่นแหละทุกคน อันนี้ก็เป็น cushion ที่แบบกริบมากเลยนะคะ แล้วเราชอบพัฟของเขามากๆ พัฟเขามีความเป็นแบบนุ่มๆกำมะหยี่ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะ This is พัฟ cushion ทั่วไปจะมีความแบบยุ่นๆ แล้วก็มีความแน่นๆนิดนึง แต่อันนี้คือพัฟ cushion ที่แบบมีความนุ่มกำมะหยี่ละมุนตบไปแล้วผิวเนียนแบบไม่ต้องพยายามเลย ไม่ต้องตั้งใจตบผิวก็สวยเลยนะคะ เนี่ยก็คือเนียนเลยใครไม่มีใต้ตรงใต้ตาคือข้ามคอนซีลเลอร์ไปได้เลยนะคะ แต่วันนี้เพื่อความปังเนาะ อ่ะ เดี๋ยวใช้คอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ ใช้เป็นของลูน่านะคะทุกคนปตบกฝั่งเกาใช้กันเยอะมาก อันนี้เราใช้เป็นสีวานิลานะคะ อ่ะ มาต่อกับเรื่องของผม ก็คือเป็นการทำผมที่แบบนานมากเพราะมันต้องฟอกสีด้วยใช่ไหม ตอนแรกพี่ก็บอกว่าประมาณแบบเออสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือปาไปประมาณสี่ห้าชั่วโมงเลยจ้ะ แต่เราทำใจไปแล้วแหละ ใครจะทำสีผมอ่ะ ก็ต้องแบบเผื่อเวลากันเนาะทุกคน คือมันทำนานมากแต่เป็นการทำนานที่แบบพ ผลลัพธ์มันแบบคุ้มค่ากับการรอคอยมากจริงๆอะทุกคน เพราะว่าสีออกมาคือจึ้งมาก อันนี้ก็คือสีนี้เลยนะ ซึ่งแบบพอเราฟอกเสร็จแล้วที่ร้านเขาก็จะแบบหมักโอลาเพ็กซ์ไว้ให้นะคะ เป็นทรีทเมนต์ที่ปังมากจริงเวลานี้คนคือใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันแบบนุ่มแล้วก็ไม่กรอบไม่แห้งกร้านเลยนะคะ ปกติเวลาเราฟอกสีผมผมจะมีความแห้งลงใช่ปะแต่เนี้ยคือไม่มีความรู้สึกนั้นเลยทนขนาดเนี้ยเราทิ้งไว้แบบสองวันแล้วก็ยังไม่ได้กลับไปสระอีกเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าผมแบบโอเคมากๆ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะลองซื้อโอลาเป็กมาไว้บ้างแหละสำหรับแก้มวันนี้จะใช้เป็น ทรี ซี อี สี Vienna Rose นะคะทุกคนไม่รู้ว่าเคยใช้ให้ดูหรือเปล่าเนาะก็เป็นแบบ blush on เนื้อมูสที่แบบว่าเนื้อนุ่มๆแล้วก็เนื้อแน่นๆนิดนึงแนะนำว่าให้ทุกคนแบบค่อยๆลงนะคะลืมบอกว่าก่อนจะฟอกอ่ะเขาจะดูสภาพเส้นผมก่อนนะคะคือเขาจะเช็คสภาพเส้นผมเราก่อนเลยว่าสภาพเส้นผมเราอ่ะมันสามารถฟอกได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันสภาพแบบมันบางมันไม่แข็งแรงพออะไรเงี้ยเขาก็ไม่แนะนำให้ฟอกนะทุกคนซึ่งแบบพี่ที่ร้านคือดูแลแล้วก็ใส่ใจดีมากๆเลยอะเราแบบประทับใจจุดนี้มาก service คือที่สุดเลยนะคะตอนแรกคืออยากตัดทรงเกาหลีด้วยแต่ว่าด้วยความที่ผมมันแบบยาวไม่เท่ากันมันก็เลยทำไม่ได้เขาก็เลยแบบเล็มแล้วก็จัดแต่งทรงเท่าที่ทำได้นะทุกคนหลังจากนี้ก็คงผมเข้มยากหน่อยแหละอาจจะแบบผมอ่อนไปอีกหลายไตรมาสเลยเพราะว่ารู้สึกชอบผมอ่อนมากๆซึ่งพอทำสีนี้แล้วอะก็คือจึ้งคือเพื่อนทักกันเยอะมากว่าแบบทำสีนี้แล้วหน้าผ่องขึ้นขาวขึ้นมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็วันนี้จะมาถามด้วยว่ามีแชมพูม่วงตัวไหนแนะนำไหมทุกคนที่มันเลิศเลิศปังๆอะราคาไม่เกี่ยงเลยนะหรือว่าจะเอาเป็นของแบบหาซื้อง่ายๆตามวัดทรงวัดสันก็ได้นะคะถ้าเกิดมีก็ใครเคยใช้ตัวไหนหรอปังก็มาแนะนำกันได้เลยนะคะเราว่าอยากให้ผมมันแบบมีความ fade แล้วก็ตุ่นกว่านี้อีกนิดนึงเนาะก็สำหรับตานะคะเราจะใช้เป็น Etude นะคะ Play Color Eye Mini Object สี Peach Shell Tray นะคะซึ่งตัวนี้เป็น palette ที่เราหยิบใช้บ่อยแล้วก็คนถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็แต่งสีนี้ที่ไรคือคนชมเยอะมากๆนะคะเขาจะเป็น palette สีช่องโทนสีแบบ soft peach มีความเป็นพีชสว่างๆเลยนะคะซึ่งเฉดเนี้ยเราบอกเลยว่าเป็นเฉดที่เข้ากับสาวสปริงมากๆเลยนะคะสีแรกเราก็จะใช้สีสว่างสุดใน palette นะคะลงไปก่อนเลยทั่วเปลือกตาค่ะอากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกอีกแล้วอะทุกคนมันมืดๆมาเลยนะคะเมื่อกี้ยังมีความสว่างความแดดสวยอะไรเอ่ยอ่ะต่อมานะคะเราก็จะใช้เป็นสีส้มๆพีชพีชตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เราจะเน้นบริเวณหางตาเป็นแบบคัดเบ้าเบาๆอ่ะแล้วก็ลงปลายตาด้วยนะคะนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องลงทั่วชั้นพับตานะเปลี่ยนแปรงดีกว่าเปลี่ยนแปรงมาใช้แป้งหัวกลมๆแบบนี้นะคะจิ้มสีพีชตรงนี้เลยเราก็จะลงไปบริเวณกระบอกตานะคะทุกคน blend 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 ขึ้นมาเลยแล้วก็ปัดออกไปนี่ส่วนตัวเราจะชอบเน้นบริเวณหางตานะคะให้มันเข้มๆหลังจากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนแปรงนะคะอาจจะใช้แปรงที่เล็กลงมานิดนึงนะคะเป็นหัวประมาณนี้เป็นหัวแบบนี้ จิ้มสีเดิมนะคะที่เป็นสีพีชตรงนี้เลย อยากรู้ว่าเพื่อนๆในช่องเราอ่ะชอบดู how to อะไรแบบนี้กันไหมหรือว่าชอบดูแต่รีวิว เพราะว่าเราอ่ะจะได้จับทางถูกว่าแบบจะเอาคอนเทนต์ตัวไหนมานำเสนอเพื่อนๆกันนะคะ ถ้าเกิดแบบอยากดูคอนเทนต์แนวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะทุกคนเราแบบพร้อมรับฟังคิดความคิดเห็นถ้าเกิดมีข้อติชมเนี่ยก็คือบอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะเราก็อยากรู้ว่าคนที่ดูช่องเราอ่ะเขาดูคอนเทนต์อะไรยังไงกัน แล้วก็โอเคต่อมาเราก็จะลง glitter กันเลยนะคะ ซึ่งสำหรับขั้นตอน glitter เนี่ยเราแนะนำให้ใช้นิ้วเลยนะคะ palette นี้บอกเลยว่าสุดปังมาก pigment คือจึ้งมากจริงๆ ก็จะลง top ลงไปตรงกลางตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยออกนิดนึง โอเค แค่นี้ก็แบบสวยแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นคนชอบตามีมิตินิดนึงก็มาต่อกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นอายแชโดว์ก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงตรงนี้นะคะ เป็นสีเข้มสุดใน palette เลย ใช้กับแปรงที่เป็นหัวดินสอแบบนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะเพิ่มความเข้มเพิ่มมิติบริเวณหางตานิดนึงนะ แล้วก็ลงขอบตาล่างด้วยนะคะ ลงลงมาตาประมาณนี้ ไม่ต้องลงทั่วตานะ โอเคค่ะทุกคนประมาณนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะใช้แปรงฟูๆนะคะ นี่ใช้แปรงแบบนี้เล่นเลยค่ะอุ้ยลุคนี้คือแบบละมุนมาก แล้วก็เป็นโทนที่แบบ summer แต่ว่ายังมีความ daily ไม่ได้ดูจัดจ้านเกินไป เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กันเลยนะคะ ซึ่งอายไลเนอร์วันนี้เราใช้เป็น Clio Gel Presso นะคะ ใช้บ่อยมากจริงๆ เป็นอายไลเนอร์ที่เราชอบมาก อันนี้เป็นสี Deep Brown นะคะลุคนี้ก็คือเป็นลุคที่เราแบบแต่งบ่อยมากในพักหลังๆ เป็น everydaylook ที่เราแต่งช่วงซัมเมอร์เลยทุกคน ลากหางออกไปมีความยาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เล็บมาจิกที่หางตาให้มันแบบคมขึ้น นี่นะคะทุกคนลุคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขอวับไปแต่งข้างหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาปัดมาสคาร่ากันค่ะก็เดี๋ยวมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นที่ดัดขนตาของ โฟร์ ยู ทู นะทุกคนหาเจอแล้วจะบอกว่าน้องอยู่ใกล้ตัวมาก แต่ว่าน้องเขาซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เลยหาไม่เจอนะคะมาสคาร่าก็ใช้ของ Please Lash Soul Waterproof Perfect Long and Curl Mascara นั่นเองนะคะ เป็นมาสคาร่าของพี่ Peach Wonder Peach นั่นเองทุกคนคือจะบอกว่ามันปังมากจริงๆ คือปัดรอบเดียวขนตาจึ้งเลย สังเกตจาก how to หลาย ๆ อันที่เราเคยทำนะทุกคนคือมันจึ้งมากจริงใครที่แบบว่าขนตาสั้นขนตาตกขนตาทิ่มลงพูดเลยว่าต้อง love น้องคนนี้ แต่ก่อนจะปัดมาสคาร่าแนะนำให้ดัดขนตาให้งอนๆก่อนเลยนะคะ ที่ดัดขนตา โฟร์ ยู ทู ก็คือแบบปังที่สุดไม่นอกใจ แต่ก็แอบแบบอยากลองของอันอื่นๆบ้างนะ มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะว่าแบบเออของ counter brand ของชูอะไรเงี้ยก็ปัง อย่างเวลาเห็นเพื่อนที่แบบขนตาสวยๆเราก็จะแบบเราก็จะชอบไปถามว่ามีที่ดัดขนตาแนะนำไหมเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้แค่ของ โฟร์ ยู ทู อย่างเดียว ก็มีหลายๆคนแนะนำให้ไปลองของชูดูนะคะ ก็เดี๋ยวไว้แบบจะไปหาตามบ้างหรือว่าใครที่ใช้ตัวไหนแล้วเลิศอยู่เนี่ยก็มาป้ายยากันได้นะทุกคนสลับกันป้ายยาบ้างเพราะว่าเราเองก็ป้ายยาทุกคนตลอดเลยเนี่ยทุกคนแล้วมันปัดง่ายมากอันนี้เราปัดแค่รอบเดียวเองนะคะ เห็นไหมขนตาแบบเด้งเลยจึ้งเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบให้มันฟู มากๆ ก็รอให้น้อง layer แรกแห้งแล้วก็ปัดย้ำๆไปน้องเขาก็จะแบบมีความต่อให้มันยาวขึ้นนี่นะคะทุกคนสุดปังมากจริงๆ ไม่มีอะไรมาต้านงานตาเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่คิ้วนะสำหรับคิ้วเราก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วของ Everpink ตัวเดิมนะคะเพราะตอนนี้ก็คือสีผมสว่างมากก็ต้องกลับมาใช้ที่เขียนคิ้วสีอ่อนนะคะทุกคนสำหรับคิ้วด้วยความที่เรามีขนคิ้วอยู่แล้วเนาะด้วยความที่เราเป็นคนขนคิ้วเยอะอยู่แล้วเราก็จะไม่เขียนให้มันแน่นมากนะคะ ก็เขียนตามทรงปกติเลยแล้วก็ปัดๆเอา จากนั้นก็ใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วของ Kiss Me Heavy Rotation Curling Eyebrow เหมือนเดิมนะคะ เราใช้เป็นสี ศูนย์สาม นะคะทุกคนสำหรับคนผมสีอ่อนมากๆ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวขอปัดแก้มเพิ่มอีกสักนิดนึงเนาะซึ่งสำหรับแก้มวันนี้ก็จะใช้เป็น blush on ของ Etude นะคะ Hard Cookie Blusher สีเบอร์ โอ อาร์ สองศูนย์สอง Apricot ค่ะ อันนี้ก็ได้มาพร้อมกันกับตัว palette เลย คือเราไปซื้อมาพร้อมกันนะคะที่ Etude ตรงสยามเซ็นเตอร์เนาะนี่ก็จะเป็นสีแบบส้มๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะพูดเลยว่าเจอสีแบบนี้ก็คือลาก่อน ไม่คิดจะหยิบใส่ตะกร้าหรอกนึกออกปะเพราะมันแบบอ่อนมากฮัลโหลปัดแล้วจะติดหรอ แต่ว่าต้องขอบคุณ Personal Color อีกเช่นเคยที่ทำให้เราแบบเลือกสีเมคอัพที่ตรงกับสีผิวเราได้ง่ายขึ้นมากๆ ซึ่งข้อดีของเนื้อ blush Etude รุ่นนี้ทุกคนสำหรับใครที่ชอบอ่อนก็ปัดเบาๆได้ แต่สำหรับใครที่ชอบแก้มแบบแจ่มๆก็ปัดย้ำๆมาสีมันก็จะค่อยๆชัดขึ้นนะคะ ซึ่งเราชอบตรงนี้มาก เราจะปัดเท่าไหร่หน้าก็ไม่ตุดดิ่งทุกคน สีแบบน่ารักมาก ดูสิ มีความสดใสเข้ากับ summer มากๆเลยนะคะ ทุกคนคือใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมา contour กัน ซึ่งเราจะใช้สีน้ำตาลใน palette Color Glam นะคะ จัดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่เรียกร้องให้เราสอย Color Glam มานะคะ จัดมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเกิดอยากดูรีวิวแยกก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ใน palette แบบความรู้สึกช้าอยากได้ช้ากว่าชาวบ้านนะคะ คนอื่นเขาวีดกันไปตั้งนานแล้วว่าตัว palette Color Glam มันเนี่ยตั้งแต่แบบ True Beauty แล้วปะแต่ทางเราเป็นคนที่แบบรอให้ทุกอย่างมันจบลงก่อนแล้วก็ค่อยไปสอยมานะคะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ palette เนี่ยคือราคาขึ้นมาก ร้านแบบบวกกันสุดฤทธิ์สุดเดชนี่นะคะ สีน้ำตาลใน palette อะคือเป็นโทนน้ำตาลที่สวยมาก มีความอมเทาๆ แล้วก็อมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ มีความ warm tone นิดนึงอะทุกคน มันจะแบบไม่น้ำตาลเทาจ๋านะคะ สีคือเข้ากับสีผิวสาวไทยเลยนะ แล้วก็ pigment เนี่ยมีความแบบแน่น พอเขาเป็น eye shadow pigment มีความแน่นดีเลยแนะนำว่าให้ขอออกก่อนที่จะเอามา blend ที่ผิวนะคะ แต่คือสีเป็น contour ที่แบบถูกต้อง สีสวยเลยสำหรับส่วนของการไล่ดั้งนั้นเราก็จะใช้แปรงที่เล็กลงมานะคะ นี่สำหรับแปรงแต่งหน้าคนถามเยอะอยู่เหมือนกันนะว่าแบบใช้แปรงแต่งหน้าของอะไร ตอนนี้คืออินของเมลินดาอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีแบบทุกจุดเลยจริงๆ คือเขามีแบบแปรงเล็กแปรงกลางแปรงใหญ่นะคะ แปรงแบบรายละเอียด detail ต่างๆ เขามีครบแล้วราคาก็ไม่แรงนะคะ เราก็ชอบใช้ จมูกก็เบาๆไม่ต้องไล่แบบเอะอะเวอร์วังประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับงานไฮไลท์นิดนึงละกันทุกคน ช่วงนี้เราอินกับการไฮไลท์แบบเนื้อ matte แบบนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้ เรารู้สึกว่าไฮไลท์เนื้อ matte อะมันทำให้หน้าดูมีมิติแบบธรรมชาติอะมันดูแบบมีแสงมีเงาแต่ว่าไม่พุ่งเกินไป ไม่เหมือนการใช้ไฮไลท์แบบ glow ซึ่งสาวเกาอะเขาก็ใช้เทคนิคนี้กันนะทุกคน มันจะทำให้หน้าพุ่งแต่ว่ายังดูนวลนัวดูแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจแต่งอะไรแบบเนี้ย เออเหมือนแบบมันเป็นเงาธรรมชาติที่เราไม่ได้แบบสร้างขึ้นมา ซึ่งจริงเราก็ใช้เวลาสร้างกันนานอยู่นะคะเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นความพุ่งที่ไม่เหมือนการใช้ไฮไลท์แบบ shimmer อะเออ สวยมากนี่นะคะ ก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวขอไปหยิบลิปก่อน ก็กลับมาแล้วพร้อมกับชุดที่มีความสดใสแซ่บซ่านะคะทุกคนสำหรับลิปวันนี้นะคะ เราจะใช้ สอง ตัวด้วยกัน ก็ใช้เป็นตัว Amuse Chou Velvet Tint ก่อนนะคะ เบอร์ ศูนย์สอง สีออก coral coral นะคะ ตัวนี้เขาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Amuse เลย มันจะเป็นเนื้อแบบ velvet นุ่มๆ แต่ว่าคงความบางเบานะคะ สไตล์ลายลิปของเขาเนาะเนี่ยให้ดู คือเป็น velvet ที่เนื้อบางมากแทบจะแนบกับปากแล้ว แต่ว่าไม่ถึงขั้นแนบกับปากแบบแนบสนิทนะคะ เขาจะมีความนุ่มๆฟูๆนิดนึงคือทาแล้วปากจะดูอิ่มๆขึ้น เราแบบชอบเนื้อรุ่นนี้มาก ใครที่เป็นสายลิป velvet นะคะ พูดเลยว่าห้ามพลาด Amuse รุ่นนี้คือดีมากๆ มันมีความแบบบางเบา แล้วก็เป็น velvet ที่ทาแล้วปากแบบช่วยเติมเต็มร่องปากเราทำให้ทาไปแล้วปากมันจะดูเต็มดูอิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสาวไทยอย่างเราไม่สามารถทา coral pure ๆ เดี่ยวๆ แบบนี้ได้นะคะ เราก็จะผสมลิปอีกตัวหนึ่งเข้าไป อันนี้เป็นของ Jungsaemmool นะคะ Lip Pression Water Resting นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นใหม่ของ Jungsaemmool เลย ซึ่งสีที่เราสอยมาเป็นสี Dew Scarlet นะคะ ถามว่าทำไมสอยสีนี้ ตอนแรกคืออยากได้อีกสีหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นเหลือให้ฉันสอยแค่สีนี้ ฉันก็เลยได้สีนี้มา ซึ่งบอกเลยว่าแกมันไม่แบบ มันไม่แย่เลย มันไม่ได้เป็นสีที่แบบไม่สวย บอกเลยว่ามันเป็นโทนที่แบบไม่ใช่สีที่ควรจะทิ้งน้องไว้โดดเดี่ยว เราเคยทำสวอตไว้แล้วด้วยทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ เราก็จะทาเข้าไปด้านในให้มีความแบบแดงๆขึ้นมานิดนึง ตัวนี้คือเป็น tint เนื้อฉ่ำที่เนื้อเบาบางมากๆ แต่สีชัดสุดอะไรสุดนะคะ pigment แบบจึ้งมากเลย แล้วก็ความฉ่ำที่แบบกำลังสวยกำลังผู้ดีกำลังปากแบบจุยซี่ดูสุขภาพดีดูน่าจุบนะคะ ปากมันจะไม่ดูมันเมือกจนเกินไป มันจะมีความวาวที่แบบกำลังสวยค่ะทุกคน คือจะทาเดี่ยวๆ หรือทาเป็น tint เข้าไปข้างในตัวอื่นก็คือได้หมดเลย อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน และนี่นะคะทุกคนก็เป็น finish look ของวันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเมคอัพโทนส้ม coral สำหรับใครที่มีสีผมคล้ายๆกันโทนแบบทำผมสว่างมาหรือว่าโทนชานมอะไรเงี้ยก็ลองเอาลุคนี้ไปปรับแต่งดูกันได้นะคะ บอกเลยว่าแต่งตามไม่ยากเกินไป แล้วก็มีความสวยฉ่ำเข้ากับซัมเมอร์มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มา create หรือว่าทำ how to look อะไรอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไงไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย